กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนนะครับพ่อผมคือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟูดการกินไม่ในใจนะครับ มากับช่อง แร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องนะครับสิรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง แร๊พเปอร์การเกษตรเด้อครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับเบิ่งละเห็นว่ามีประโยชน์นะครับเดมือยาวๆนะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับจากช่อง แร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ มื้อนี้ก็ มาไถนานะครับ พี่น้อง นี่ครับอยู่ทั้งหลังนี่ก็รถไถนาเดินตามนะครับ รถไถนาเดินตามคันนี้ก็อายุประมาณสามกว่าปีนะครับ มื้อนี้ก็มาไถนะครับนาทั้งเบิดอยู่หม่องนี้มีแปดไร่นะครับ ไถไปแล้วสี่ สี่ กับอีกนี่ตรงนี้อีกสองไร่นะสิเป็นหกไร่นะครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ้งนะครับ อุปกรณ์การไถนากันเลยนะครับ ว่ามีอย่างเนี่ยครับเดี๋ยวไปเบิ้งกันเลยครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องอุปกรณ์ไถนานะครับ ก็มีนะครับรถไถนาเดินตามนะครับ นี่ครับคูโบต้านะครับ อันนี้เป็นเก้าแรงนะครับแล้วก็ เกี้ยวนะครับ เกี้ยวนี่จากเศษเหล็กนะครับพะลุงเฮ็ดไห้นะครับผมไม่ได้เฮ็ดเองนะครับเอาอุปกรณ์นะครับเศษเหล็กนะครับมาเฮ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็น ไอ้ วงเหล็กที่มากับล้อรถไถนะครับเอามาเชื่อมนะครับ แล้วก็เชื่อมใส่ ลูกปืนห้างๆนะครับของห้างนะครับแทบสิบ่ได้ซื้อนะครับ โต๊ะอันนี้ก็เก็บมาจากถังขยะนะครับนี่ครับ โต๊ะไม้นะครับนี่ครับ เอามาเฮ็ดเป็น ของเต้นะครับ เออเฮ็ดเป็นเกี้ยวนะครับนั่งนะครับ เกี้ยวซิ่งนะครับ พอเอวอ่อนบ่อ่อนบ่จักนะครับแต่ว่าสามารถไถได้นะครับนี่ครับ มื้อนี้ก็ไถนะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับนี่ครับไถทั้งเบิดฟังนั่นเลี้ยวแล้วทั้งเบิดนะครับ ทั้งเบิดฟังนั่นซีไรนะครับมื้อนี้จัดผู้เดียวเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ว่าเสียวให้มันเลี้ยว ฟังนี่อีกนะครับนี่ฟังนี่อีก สี่ไรแต่ว่าคือสิบ่เลี้ยวมันค่ำแล้วครับนี่ ตอนนี้ก็เวลาหาโมงแลงแล้วครับ นี่ครับพี่น้องนี่เห็นบ่ ฟังนี่ก็ไถเลี้ยวแล้วนะครับ จากรถไถ รถไถในตำนานเลยนะครับ รถไถคันนี้อายุสิบเจ็ดหรือสิบหกปีนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ครับ ผมไถเลี้ยวแล้วครับ ฟังนี่ไถเลี้ยวแล้วบ่มีน้ำเดี๋ยวที่สูบน้ำใส่แล้วก็อีคุบนะครับ มายำอีกนะครับ นี่ครับ วิธีของสาวนาเฮานะครับ อันนี้เห็ดนาปังนะครับ นาปังอันนี้ก็เป็นซีพีตองแปดนะครับ ที่สีไซนะครับ พี่น้องนี่ครับ อุปกรณ์ก็ นี่ครับ ช่วยทุนแรงได้หลายเติบอยู่นะครับ มือหนึงนะครับไถคันไถจริงๆนะครับ น่าจะได้สิบไร่อยู่ไถผู้เดียวก็ได้ครับ ในแต่นี้ผมกับไถผู้เดียวนี่เห็นไหมครับ พี่น้อง ตรงนี้สี่ไร่นะครับ ฟังนี่ฟังนี่อีกสี่ไร่นะครับ นี่ครับกำลังไถอยู่นะครับ ตอนนี้พักลงมาถ่ายคลิปก่อนนะครับ นี่ครับ น้ำหลายนะครับ อันนี้เป็นน้ำใต้ดินนะครับ น้ำบาดาลสูบน้ำบาดาลนะครับ น้ำโขงทางเทศบาลยังพอท่านได้ปล่อยมานะครับ พี่น้อง ก็ต้องสูบน้ำใต้ดินก่อนนะครับ ก็สิทำการว่านนะครับ ว่านอัตราการใช้เขานะครับ ในการว่านน้ำต้มของผมก็ อยู่ที่สองกิโลนะครับต่อหนึ่งไร่นะครับ นี่ครับ อันนี้เกี้ยว อุปกรณ์ทุกอย่าง อันนี้ผู้เฮ็ดก็ไปเมืองนอกแล้วครับพลุงนะครับเฮ็ดผมเฮ็ดบ่เป็นนะครับนี่ครับ เกี้ยวนะครับนี่เห็นบ่ อันนี้ก็ลูกปืน เห็นบ่ครับ ลูกปืนกับลูกปืนเบอร์ใดบ่นี่ ลูกปืนก็เก็บมานะครับ อันนี้ก็เชื่อม ใส่นี่นะครับ เอวอ่อนนะครับ สามารถเลี้ยวได้นี่เห็นไหมพี่น้อง เลี้ยวได้สบายนะครับ รถไถก็เป็น คูโบต้าในตำนานนะครับเก้าแรงนะครับ อีทีหรืออาทีผมบ่จักนะครับ มันลึบไปแล้วอันนั้น ยี่ห้อนะครับ เก้าแรงนะครับ สนิมกินเบิดละ นะครับ พี่น้อง นี่ทั้งเบิดกะ แปดไร่นะครับ นี่ครับขึ้นไปฮอดพูน เครื่องเคียงนะครับนี่ บรรยากาศ นี่ครับตะเวนกับค่อยแล้วครับตะเวนค่อยแล้วสิ แรงแล้วครับก็สิทำการไถอีกจักหน่อยนะครับ แล้วก็สิ ได้เมื่อนะครับนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดเสียไปเลี้ยนแบบก็เลี้ยนแบบได้นะครับ อันนี้ครับ ไถได้สบายนะครับนี่ครับ บ่เมื่อยนะครับ เห็นไหมครับ พี่น้อง เอาอุปกรณ์ นะครับ ของเหลือใส่นะครับ เศษเหล็กก็ว่าได้นะครับนี่ครับ เห็นว่า เอามาเชื่อมนะครับเฮ็ดเป็นเกี้ยวนะครับ นั่งไถได้สบาย เดี๋ยววันนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเลยนะครับ ว่ามันไถได้หรือบ่ได้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับ พี่น้อง ไถได้สบายเลยนะครับพี่น้องนี่คุณ อันนี้บ่ได้เร่งเต็ม บ่ได้เร่งเต็มเบลนะครับบ่ได้เร่งเต็มแยกนะครับนี่ครับ นี่เห็นบ่ นี่ครับ ไถได้สบายเลยนะครับ เห็นบ่นั่งไถสบายไถมือเดียวนี่ผมต้องถ่ายคลิปทั้งไถนะครับนี่ครับ นี่ครับ มื้อนี้ซื้อน้ำมันมาสองร้อยนะครับ ยังไม่ทันได้เบิดนะครับ ไถไปเรื่อยๆนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง อาจจะมีเสียงดังจักหน่อยนะครับเพราะว่าไถนานะครับ นี่ครับ น้ำมันใส่ไปทั้งเบิด สองร้อยบาทไถได้สี่ไร่ละนี่ละไร่ที่หกกำลังไถอยู่นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่เห็นว่า เบิ้งพูดนะ ที่ไถมันออกพี่น้องคุณ แมดแมดเห็นบ่ครับ บ่ต้องกินหลายครับ กินน้อยๆนะครับแล้วเขาก็เอาอีคุบมายำอีกรอบหนึ่ง ยำแล้วเขาก็ลูบเชือกอีกนะครับ ลูบให้มันเรียบๆแล้วหลังจากนั้นว่านเสร็จเขาก็คุ้มขาเลยนะครับปีนี้สิใส่สุด คุ้มขาเลยนะครับว่าสิได้ผลบ่ครับ คุ้มขานี่ก็สิใส่ มือหนึ่งสองมือคือฉีดเลยนะครับหลังวานนะครับเอาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องสิได้เลี้ยวละ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์เด้อครับสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวไถนามันเลี้ยวสองไร่นี้ก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ